ข่าวสารโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เฟสสอง สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ หนึ่งหมื่น บาท เฟสสอง นะครับสำหรับผู้สูงอายุนั้นนะครับผ่านแอปทางรัฐเนี่ยก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะครับว่าเราน่าจะมีคุณสมบัติครบนะแต่ทำไมมันขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกท่านนะครับคงจะเข้าไปตรวจเช็คนะในแอปทางรัฐแล้วว่าเรานะครับได้รับสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สองซึ่งเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับชื่อว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุบนแอปทางรัฐนะครับไปตรวจสอบแล้วบางคนได้รับก็จะเฮกันไปนะไปรอเลยนะครับไปผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักแล้วก็ไปรอวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับมกราคมสองห้าหกแปดที่จะโอนเงินนะครับในเฟสสองในกลุ่มแรกนะครับ หนึ่งหมื่น บาทแต่สำหรับใครนะครับที่ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับอย่างเช่นมันขึ้นว่าระบบแสดงผลไม่ได้รับสิทธิ์และเกณฑ์ที่ไม่ผ่านคุณสมบัตินะครับรายละเอียดปึ๊บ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 ท่านก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับไม่ได้รับสิทธิ์นะส่วนในกลุ่มในกลุ่มที่คนที่ขึ้นว่าสำหรับผู้ลงทะเบียนโครงการสำเร็จถึงขั้นตอนที่สามแต่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุระบบจะแสดงสถานะปัจจุบันที่กำลังตรวจสอบสิทธิ์กับหน่วยงานก็แสดงว่าต้องไปรอเฟสสามเนาะอันเนี้ยสำหรับอีกคนนึงนะครับสำหรับผู้ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับถึงขั้นตอนที่สามหรือไม่ได้หรือไม่ได้ลงทะเบียนโครงการระบบจะแสดงสถานะขณะนี้หมดเขตการลงทะเบียนแล้วก็คือลงทะเบียนไม่ได้แล้วสำหรับใครที่ผู้มีสิทธิ์นะครับตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปีสองห้าหกเจ็ดผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการก็จะขึ้นว่าระบบได้โอนเงินไปแล้วนะคือคุณได้รับเงินไปแล้วหรือระบบแสดงผลโอนเงินไม่สำเร็จและยุติการโอนเงินเนื่องจากสิ้นสุดโครงการแล้วอะไรเงี้ยมันเป็นโครงการที่ผ่านมาแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นสิทธิ์เดียวที่จะได้รับก็คือนะครับผู้มีสิทธิ์ได้รับนะมันจะขึ้นสิทธิ์นี้นะครับได้รับเอาละมามากันที่เนื้อหาสำหรับใครนะครับที่ขึ้นว่าไม่มีสิทธิ์แล้วเราชงงชชงงเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามันคุณสมบัติน่าจะครบนะครบถ้วนตามที่ประกาศเอาไว้นะเงินเดือนนะครับรายได้มันก็ไม่ถึงตามมันก็ควรจะได้สินะครับลงทะเบียนไปแล้วนะครับอายุหกสิบปีขึ้นไปด้วยนะครับ เอ่อทำไมเนาะมันถึงไม่ได้สิทธิ์ตามนั้นบัญชีเงินฝากก็มีน้อยนิดนะครับ เนื่องจากแอปทางรัฐเป็นเพียงช่องทางในการรับลงทะเบียนและแจ้งผลเท่านั้นหากต้องการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุนะครับสามารถที่จะโทรหนึ่ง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  ศูนย์บริการข้อมูลภาครัฐเพื่อประชาชนเป็นการโทรไปเพื่ออุทธรณ์ว่าขอให้ตรวจสอบนะครับสิทธิ์เราใหม่ที นะครับ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า มันมีอะไรที่ผิดพลาดหรือเปล่า ทำไมเราถึงไม่ได้รับสิทธิ์นี้นะครับ สามารถที่จะไปโทรไปได้นะ ไปเหมือนโทรไปอุทธรณ์นะว่าตรวจสอบให้อีกทีสินะครับ เพราะว่าแม้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ จะเป็นการโอนเงิน แต่มันจะมีการโอนเงินสำรองอีก สาม ครั้งด้วยกัน รวมกันเป็น สี่ ครั้ง เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสนะครับ ที่พอไปอุทธรณ์แล้วเกิดสำเร็จขึ้นมาปุ๊บ เขาก็จะโอนเงินให้คุณในรอบๆต่อไปนะครับ ถัดๆไปนะครับ มันมีอีก สาม ครั้ง เพราะนั้นยังมีโอกาสที่จะยื่นอุทธรณ์ยื่นแจ้งความจำนงว่าเอ่อเราควรจะได้รับสิทธิ์นะครับ แต่ทำไมไม่ได้รับสิทธิ์นะ ไปแจ้งกันดูนะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ โดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับ ทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับ หากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับ จะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับ ก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมด แล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับ และกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับ คำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับ หก หลัก แล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับ ข้อมูลนะ มีทั้งหมด สาม ส่วนด้านบนนะครับ ส่วนที่หนึ่งคือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับ มันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับ สิทธิโรงพยาบาลนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับ ส-สปส.ที่รับผิดชอบนะครับ จังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหน สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า นะครับ หรือ สี่สิบ นะ แล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตนนะครับ ข้อที่ส่วน ส่วนที่สองนะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ ประวัติการชำระเงินล่าสุด สิบสอง รายการ ประวัติการทำธุรกรรมต่างๆ สามารถลองไปเล่นได้นะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่สามนะครับจะเป็นเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับ สถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ
ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับเกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตรา สี่สิบ นะครับมาตรา สามสิบสาม มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around Review ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ